บางทีน้ำมันขึ้นน้ำทะเลขึ้นเกินคาดไปหน่อยนะครับซึ่งอย่างบางวันเนี่ยมันมีลมตะวันออกแรงน้ำทะเลมันเกิดหนุนสูงตอนช่วงช่วงโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับห้า สี่ ห้าโมงมันสูงกว่าที่เราคาดก็จะเห็นว่ามีล้นตลิ่งเข้ามานะนะแต่น่าจะเป็นเฉพาะในช่วงสั้นๆนะครับตรงนี้สองร้อยห้าสิบฝั่งนี้ออกได้ประมาณรวมๆกันนะครับคลองเล็กคลองน้อยต่างๆแม่น้ำบางปะกงด้วยรวมกันประมาณร้อยหนึ่งฝั่งท่าจีนนี่ออกได้ประมาณห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันรวมๆกันก็สี่ร้อยนะครับ
อาจารย์ครับ <coughs> กรุงเทพจะท่วมไหมฮะ
นั้น
ทุกเขตจะท่วมไหมฮะ
ไม่เหมือนกันนะฮะไอ้เขตด้านนอกเขตรางน้ำนี่ท่วมแล้วแล้วก็จะอาจจะท่วมเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมตอนนี้อาจจะมาเฉลี่ยประมาณห้าสิบเซน
อืม
ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณเต็มที่นี่ก็อาจจะประมาณเมตรเศษเฉลี่ยนะฮะมีน้อยมีมากแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะเราอันนี้มาจากส่วนจากกระบวนการการเร่งหลากน้ำลงมา
อืมอันนั้นท่วมอยู่แล้วอ่า ครับ แต่เมื่อคืนนี้นายกพูดเหมือนกับว่ากรุงเทพชั้นในกรุงเทพชั้นกลางโดนด้วย
อ่ะ อันนี้คือชั้นในนะครับอ่าเดี๋ยวคุณจอมขวัญวางซ้อนกันอย่างนี้ก็ได้ดีไหมครับนี่
ค่ะ ขอถือให้
นะครับอ่าอันนี้ตรงนี้เนี่ยนี่คือเราเรียกว่าชั้นในคือที่อยู่ภายในคันกั้นน้ำตามพระราชดำรินะครับตรงนี้ยังขาวอยู่มี
ครับ
แดงๆม่วงๆเข้ามาตรงนี้บ้าง ตรงนี้จะท่วมได้เนี่ยก็คืออย่างแรกต้องมีการแตกของคันข้างนอกถ้าเบิกคันที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไม่มีแตกมีรั่วหรือว่ามีรั่วซึมเล็กน้อยอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันก็เป็นจุดๆมันตรงไหนก็ซ่อมกันไปผุปะปะกันไปนะครับแล้วก็สูบออกที่
อืมอืม อืม
คันที่อาจารย์ว่าคือถนนร่มเกล้านี้นี่ใหม่ต่อกันใช่ไหมคะ
ครับครับ
ที่ผู้ว่าพูดถึง
ครับ
อ่า
อย่างอย่างที่คลองหกวาสายใหม่นี่ก็ถือว่า แตกไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็คือต้องรั่วก็ต้องซึม
และอย่างที่จรัญสนิทวงศ์ที่แตกนี้อันนี้ก็ไม่ได้
อันนั้นอดีตอีกกรณีนะคือคือตรงนี้เนี่ยสามโซนเนี่ยมันเงื่อนไขมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า อ่าตรงนี้ก่อน ไม่เหมือนกันนะ
ตรงนี้เนี่ยคือถ้าคันคันข้างนอกเนี่ยนะครับ ต้องต้องเอาไว้ให้อยู่แล้วก็แก้ไขกันไปแต่ที่คุกคามที่สุดคือที่ข้างบนนี้ถ้าเปิดคันตรงแนวคลองตรงนี้เนี่ยเกิดแตกขึ้นมาที่เราเรียกว่า worst case นะครับจะเกิดเนื่องจากไอ้เนี่ย น้ำจำนวนนี้มันแตกแล้วมาตรงนี้พอมาตรงนี้เนี่ยคันโดยรอบนี่เอาไม่อยู่แน่
อาจารย์ตัวนี้มันแตกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นิดหน่อยครับอันนี้มันแค่ล้นล้นล้นคันขึ้นมาแล้วมีการเซาะนะครับตรงนี้มันออกมาประมาณสักยี่สิบ
อ๋อเหรอ
ลูกยี่สิบสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเอง
ที่อาจารย์
นะครับ
อืมอืม
พูดคือคลองระพีพัฒน์
ใช่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อผมพูดถึงว่าในกรณีที่มีแตกขนาดใหญ่
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
นะครับซึ่งโอกาสเกิดเนี่ยมีแต่ว่าน้อยมากนะครับแต่ว่า
แต่ขนาดใหญ่อย่างเช่น <coughs> ที่เคยเกิดกับบางโฉมศรีแบบนี้อันนี้ถือว่าน่ากลัวหรือว่านครสวรรค์อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ นครสวรรค์มันเป็นคันกั้นน้ำของตัวเมืองนะฮะอันนี้มันมันเป็นมันเป็นแนวคันซึ่งน้ำข้างหลังนี่ลึกมากนะครับลึกลึกเกือบสองเมตร
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่าโอเค
คือถ้าเผื่อมันมีตรงนี้น้ำมันจะลงมาอย่างรวดเร็วแล้วแล้วแล้วก็มันมาตรงตรงตรงด้านนี้ปั๊บตรงนี้ก็จะเอาไปอยู่มันก็จะเข้ามาท่วมพื้นที่โดยทั่วไป
คือจะเข้าตรงเลย
ใช่
อย่างเช่นที่มาดอนเมืองตอนนี้ใช่ไหม
กลางเมือง
ไม่บางเมืองตอนนี้มันก้อนเล็กนะฮะเล็กนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเทียบกันไม่ได้กับที่อยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นตรงสิ่งที่ตัวเราต้องไม่ให้อันนี้มาอย่างแน่นอนมาไม่ได้แน่
ก้อนเล็กเหรออ๋อ อืม แล้วทำไมนายกเมื่อคืนนี้พูดเหมือนกับว่า ไอ้ตรงนี้มันมันจะโดนด้วยอ่ะ
ก็ก็พูดในในกรณีที่เราเรียกว่า worst case นะครับว่า
คือถ้าแย่ที่สุดที่จะเกิด
ให้
ใช่
ขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ทำใจไว้เหรอฮะ
ก็ให้เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราเราเวลาเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับเราต้องเตรียมตัวเผื่อสภาพที่ร้ายแรงที่สุด
อืม
ไม่เกิดดีนะครับแต่ว่า
กรณีกรณีนายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวานนี้คือถ้าหากว่ากรณีเลวร้ายสุดคือบริเวณนี้แตก
อ่า ใช่
เข้ามาเนี่ย
เอาในไอ้
ทำใจเลย
<coughs> ก็
แต่ตอนนี้ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดครับยังไม่เกิดครับแต่ว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดได้แต่ว่ายังไม่เกิด
อ่า อ่า
อาจารย์นนท์คะระหว่างที่เรารอดูว่าตรงไหนจะแตกไม่แตกแล้วก็นโยบายระบายน้ำมันออกมาชัดเจนบอกตะวันออกตะวันออกเนี่ยคือตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือว่าการระบายจริงมันยังไม่ออกถูกป่ะคะเพราะว่าน้ำคาอยู่ที่คลองระพีพัฒน์ลงมาคลองรังสิตปุ๊บ
อืม
เนื่องจากเนี่ยค่ะคลองตัวเลขน้อยๆเนี่ยมันเทเข้าแม่น้ำเจ้าพระยา
นะใช่
ที่จะออกทางตะวันออกเนี่ยมันดูดไม่ได้เพราะน้ำมันไม่ไป ก็เลยต้องพึ่งคลอง หกวาสายล่าง
โอวาครับ
เพราะว่ามันมันจะเอ็นน้อยหน่อยนะคะมันก็ยังไม่ค่อยไปนะอาจารย์นักวิชาการที่ไปดูพื้นที่มาเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วถ้าไปดูที่คลองรังสิตวันนี้น้ำไหลมาทางนี้แล้วนะครับเพราะน้ำทางด้านนี้สูงกว่าด้านทางด้านนี้แล้วไปดู
พอเขาให้มันเอ่อล้นแล้วทนแล้วก็มาทางด้านตะวันออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำทางด้านนี้มันสูงเพราะฉะนั้นถ้าไปดูอย่างประตูที่กลางคลองแปดคลองเก้าอย่างเงี้ยหรือคลองสิบเอ็ดคลองสิบสองเนี่ยนะครับจะเห็นว่าน้ำวิ่งจากนี้มาทางนี้แล้ว
อืม
มาแล้วเพราะทางนี้มันสูง
นะครับมาหลายวันแล้วครับหลายวันแล้วครับ
ทีนี้เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าไปที่นิคมลาดกระบังกับบางชันทางสองนิคมเขาถามว่าจะมีน้ำมาเท่าไหร่อันนี้ตอบเขาได้ไหมฮะ
ครับ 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 คือตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่คลองคลองที่สำคัญที่ผ่านใกล้นิคมลาดกระบังคลองลำปะทิวเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นเป็นเป็นคลองที่เฉียดลงไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พยายามที่จะลดลงในส่วนของคลองลำปะทิวลงบ้างให้เพื่อควบคุมระดับที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ให้เกินหนึ่งเมตร นะครับไม่ให้เกินหนึ่งเมตรเพราะว่าทางนิคมลาดกระบังเนี่ยเขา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 
อืมอืม สามเมตรกว่า
เขาระบบในสามเมตรกว่าระดับจากระดับทะเลปานกลางนะครับ
มันเป็นยังไงฮะสามเมตรกว่าจากระดับทะเลปานกลาง
ก็คือพื้นดินพื้นดินเนี่ยมันสูงกว่าระดับทะเลอยู่แล้วนะครับ
เมตรหนึ่ง
ฮะ
แล้วคันก็สูงต่อขึ้นไปเราเอาเอาระดับน้ำทะเลเฉลี่ยเป็นตัว
สามเมตรกว่าเนี่ยมันลึกมันวัดลงมาข้างใต้อีกใช่ไหมฮะเออ
นะลองวัดลงไปใต้ดินลงไปอีกนะครับแต่ตัวคันจริงๆอาจจะไม่ถึงถ้าว่านับจากผิวดินตัวนั้นจริงๆอาจจะไม่ถึง
แต่ที่อาจารย์มาบอกว่าจะจะลดตรงลำปะทิวหนึ่งเมตร
ให้เหลือหนึ่งหนึ่งเมตรนี่คือหนึ่งเมตรจากผิวดิน
จากผิวดินอ๋อ
นะครับ ก็คือเท่ากับอาจจะตกประมาณสักสองจุด สองจุดสี่ สองจุดห้าก็คือหมายความว่า
จะเหลือแค่นั้น
คันของเขายังมีช่องว่างเหลือให้
ให้น้ำมาได้อีกหน่อย
สำรองไว้อีกนะฮะสำรองไว้ได้อีกเพื่อความปลอดภัย
แต่ฟังจากทางนิคมสองนิคมเขาบอกว่าอยากจะให้ทยอยปล่อยมา อยากจะให้ทยอยปล่อยมาปล่อยมาให้ปล่อยมาทีละทีละพอที่แบบเขารับได้เขากลัวว่า
ครับ ก็ตอนนี้มันทยอยอยู่แล้วครับ
ทยอยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
กับน้ำที่ระวนขนาดนี้เนี่ย <coughs> มันไม่ใช่น้ำในลำน้ำน้ำในลำน้ำเนี่ยมันคุมได้ด้วยเขื่อนเปิดปุ๊บไหลปั๊บมาตามท่อปิดปุ๊บหยุดปั๊บ
อืม
นะครับแต่น้ำในทุ่งเนี่ยมัน ควบคุมได้ช้าเพราะว่าเราไม่มีจุดอะไรที่ไปคุมได้ทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับรถไฟครับกว่าจะออกตัวได้เนี่ย
ก็ช้า
มันก็ช้าแล้วมัน
อืม
กว่าจะ
อืม
จะจะเลี้ยวจะไปทางไหนนี่มันช้ามันจะวิธี
หยุดได้ก็ช้า
ทุกวันนี้น้ำท่วมมันมาอยู่แล้วใช่ไหมมันซึมมา
การบริหารจัดการ มันตอนนี้มันเป็นน้ำทุ่มมันมันมันมาอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็พยายามหลากลงมาทางด้านนี้นะครับคลองลำปะทิวนี่อยู่ซ้ายมือที่สุดแล้วก็พยายามใช้คลองชัยยาคลองพวกชัยยาคลองเอ่ออะไรอื่นนะอุดมชลจรอุดมอะไรคลองอะไรพวกนี้เปรงนะครับให้มากขึ้นนะครับก็มันก็จะไป
มันมาอยู่ อืม
หนีน้ำออกไปทางด้านนี้โซนนี้เนี่ยจะท่วมเยอะกว่านะน้ำลึกกว่าโซนลาดกระบังอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์เมื่อวานนี้ที่นายกแถลงและมีชื่อลาดพร้าวขึ้นมาเนี่ยคือจะเป็นลักษณะกระทบจากการใช้คลองแสนแสบปะคะ
เอ่อผมคิดว่า ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมคิดว่าท่านท่านอาจจะอ่านอ่านอ่านผิดจริงๆลาดกระบังครับ
ลาดกระบัง
นะครับ
เอาลาดกระบัง
ผมว่าแล้ว
นะครับ
มี
ตกใจหมดเลยฮะ
นะครับเขตตอน
เอ๊ะแล้วลาดพร้าวจะไม่ได้รับผลกระทบในแง่ของคลองแสนแสบที่ผ่านพื้นที่
ลาดพร้าวไม่เคย
คลองคลองแสนแสบเนี่ยนะครับตอนนี้ใช้วิธีการสูบอยู่
เหรอคะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าน้ำในคลองแสนแสบเนี่ยจุดที่อยู่ในเมืองมันน้อยมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับคนไปบ่นกล่าวว่ากทมไม่ใช่นะครับอันนี้แก้แทนให้กทมนิดหนึ่งเพราะว่าเขาสูบมันถึงต่ำ
น้อย มันน้อยฮะ อืม ครับ อ่า
นะว่าถ้าเขาไม่สูบมันก็จะสูงเพราะว่าน้ำในที่บริเวณแถวกรุงเทพนี่มันมันราบมาก
ครับ
นะครับเวลาสูบด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันจะลดลงทันทีแต่ถ้าไปดูปลายคลองอีกข้างหนึ่งมันจะสูงเพราะน้ำผิวหน้าน้ำมันจะเอียงอย่างนี้
อืม อื
นะครับมัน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 ต้องมันเป็นอย่างนั้นตามลักษณะของพื้นที่มันจะเป็นนะครับ
ม อ่า
แต่ว่าที่ <coughs> ที่บางทีเนี่ยแถวคลองแสนแสบมันอาจจะมีเอ่อล้นมาได้บ้างเป็นบางจุดนะครับหรือมันจะเข้ามาตามท่อระบายน้ำแล้วมาผุดออกนะครับแต่ว่าไอ้ท่อระบายน้ำเนี่ยยังไงก็ตามมันผุดออกมาระดับมันก็เท่ากับระดับในคลอง
อืม อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันมันไม่ต้องกลัวว่ามันผุดมาแล้วจะผุดมันไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
นะครับมันจะผุดมาจนกระทั่งมันเท่าระดับมันเสมอกันกับในคลองมันก็จะหยุด